สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับผมกันแล้วนะครับ ผมเองนะครับคนที่สอนวิธีการเป่าปราณวารี เป่าปราณในโทรศัพท์นะครับ ผมคนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาบอก CODE ของ All Star Tower Defense นะ ก็ผมขอโทษสำหรับคนที่ผมไม่ได้แบบปานลมพิษอัพอันทุกอันเนี่ยมันทำไงพี่ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ คือมันฟาร์มยากอะยากจริง ผมก็ขี้เกียจฟาร์มอะเนาะ ก็คงเข้าใจผมแล้วนะ ก็สำหรับคนที่แบบที่กูยืนไม่นิ่งเลยวะฮะ ที่แบบต้องการให้ผมแบบทำไมต้องซื้อต้องซื้ออุปกรณ์เนี่ยจำเป็นนะครับ มันจำเป็นจริง เพราะว่ามันจะทำให้เราเหมือนในคอมเปียบ อันนี้สำหรับผมบอกที่สำหรับคนที่ไม่มีคอมนะครับ ที่ผมบอกเนี่ย ก็คือไม่มีคอมจริงๆ คอมมันแพงแบบหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย เราแค่ซื้อไอตัวเชื่อมมาละหกสิบบาท แล้วก็เมาส์ไปดูใน Lazada ละร้อยกว่า มันก็ไม่แพงเลยหรอกครับ อุ๊ยแล้วกูติดบั๊กที่อะไรเนี่ย โอ้ติดบั๊กเออ นั่นแหละแล้วร้อยกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็จะแบบใช้งบแค่ประมาณร้อยสองร้อยครับ อันนั้นคือแบบมันก็จากสองหมื่นก็เราก็ไม่ต้องเสียเท่านั้นอ่ะ โอเคไหมครับ ก็ CODE ที่ผมจะบอกอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเป็นที่เป็นที่เป็นที่ก็ได้ feel เพิ่มขึ้น ขอต้นไม้เยอะหน่อย โอเค CODE แรกของผมที่ผมจะบอกนะ เราจะไปดูกันไรอันนี้ครับ CODE แรกเลยนะครับ เป็น CODE ของ All Star นี่แหละครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนี่แหละ ก็เราจะไปดู CODE ที่สองกันเลย ก็อันนี้ CODE ที่สองนะครับ เอ่มเดี๋ยวนี้ทำไมถึงผมอยากรู้ว่าทำไมถึงผมไม่ค่อยลงคลิป เพราะว่าผมมันไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ คือแบบผมทำปุ๊บมันก็มีคนดูแบบเสียเวลาจริงก็ ก็ยังท้อทำไงได้อะอ่ะต่อไปอันที่สามนะครับ ไปดูกัน แล้วก็อันนี้เป็น CODE ที่สามนะครับอืมเป็น CODE ที่ผมดูมาเองนะครับ CODE ที่สามก็ลักลอกกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีใต้คอมเมนต์นะครับ พวก CODE นะ ไม่ต้องห่วงครับ ในอันที่สามนะไปดูอันที่สี่กันดีกว่าครับ ก็อันนี้เป็นอันที่สี่นะครับสำหรับคนที่ต้องการเพชรจริงๆนะ ก็ราวๆแล้วรวมเพชรทั้งหมดที่ก็ราวๆแล้วรวมเพชรทั้งหมดที่อืมที่ผมให้ในวันนี้ก็ประมาณหกร้อยเพชรนะครับ อันนี้ผมให้ไปแล้วมั้งน่าจะใช่ อันนี้เป็น CODE ที่สี่นะ โอเคโอเคอืม อืมอันนี้ก็จะเป็น CODE ที่ห้านะครับ ก็มันก็จะ ได้ประมาณร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยอันเนี้ยผมสาวว่า ก็อันสุด อันสุดท้ายก็จะเป็น อืมอาจจะเป็น ทุยอันสุดท้ายก็จะเป็น นี่สองนะครับ มันจะได้ประมาณร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อืมก็ มีเท่านี้แหละครับวันนี้ ก็สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอยากได้ CODE แบบเซิร์ฟไหนก็บอกผมได้นะครับ แต่ผมจะหามาให้ครับ แล้วก็ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องจากลากันไปอีกแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะ เพราะผมตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีคนดูอ่ะอืมเศร้า คลิปอื่นผมไม่มีคนดูเลยนะ ใครที่อยากรู้อะไรดีๆจากผมอีกก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันนะครับ จุ๊บๆ เย่ <coughs> ผมพูดถ้อยไปไหมเนี่ย โอเคไปละ ของจริงกันเนี่ย